ตำแหน่งต่อไป ตำแหน่งที่22 22/22แม่นบ่22/22โอเค The Magician The Magician The Magician อ่านยากแท้ลิ้น กับการที่แอบกระทำแอบคบซ้อน สิ่งที่ได้มากรรมที่เขาคบซ้อน สิ่งที่ได้มารักซ้อนคบซ้อนนะ ก็คือกรรม ที่เขาได้มานะก็คือ มันจะเป็นอะไรนะ เป็น infinity คือเห็นไหมมันวนไปวนมา แล้วอะไรที่วนไปวนมาไม่มีสิ้นสุดไม่หยุด ให้ท่านพิจารณาเอาเอง แล้วอะไรวิ่งไปวิ่งมา นั่นแหละ System cell in your body ใช่ไหมมันวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหม ก็คือกระจาย มันก็คือกระจายไง กระจายแล้วมันฝังด้วยนะเพราะว่าเป็นธาตุดินใช่ไหมมันฝังไงดิน มันไม่ได้แบบถ่ายออกไปได้ไงคือมันเข้าไปแล้วคือมันอยู่ไง ความหมายอ่ะ นั่นแหละ มันไม่เหมือนเบียร์เนี่ยดื่มไปแล้วแบบเยี่ยวออกมาเนี่ยมันไม่ใช่ไงดินก็คือมันฝังอยู่ใน เนื้อหนังมังสาอยู่ในเซลล์ เพราะ สิ่งนี้ที่แอบ กระทำกรรมเกิดจากการกระทำ แต่ เราก็สงสารเนาะมีวันนี้เราดูคลิปตั้งแต่เมื่อวานก่อนนะเราเห็นคลิปเนาะ เป็นน้องคนหนึ่ง ไม่รู้เป็น คนภาคไหนคนไทยหรือคนพม่าเราไม่รู้นะ น้องเขาโดนหลอกไปกระทำชำเราเนี่ยเนาะก็แบบ โดนแบบเอายา เสพติดให้สูบให้อะไรด้วยเนาะ แล้วก็แบบเหมือน แล้ววันหนึ่งก็อาจจะ เกิดอะไรไม่รู้แล้วก็ตำรวจไปช่วยไม่ได้หรืออะไรเนี่ยแหละมั้ง พ่อแม่ก็ตามหาเนาะไม่เจอก็ไปเจอแล้วก็ คือแบบเหมือนรับสภาพตัวเองไม่ได้ก็คือแบบ สติคือไปเลยคือแบบ คือนั่งตบหน้าตัวเองทั้งวันเลยเนี่ยคือแบบ แล้วก็แบบ คือแบบ ไม่รู้ไปเจออะไรมาน่าสงสารเนาะคือ สภาพจิตใจเนาะ แต่อันนั้นก็คือมันก็เป็นอีกแนวเป็นไปอีกแบบหนึ่งเนาะอันนั้นคือก็น่าสงสารเนาะ แต่อันนี้ก็คือแอบเนาะมัน กูจะสงสารดีไหมเนี่ยกับแอบเนี่ย เนี่ยนะแต่อย่างนั้นก็คือน่าสงสารเนาะโดน ดูแล้วมันเศร้านะแล้วแบบน้องเขายังอายุยังน้อยอยู่เลยเด็กมากแต่หน้าตาหนักคือหน้าตาดีแบบ คนชั่วเนาะพอดีไปเจอคนชั่วไงเขา เศร้าอ่ะ บางคนก็บอกว่ามีพ่อมีแม่ทำไมไม่ดูลูกล่ะ มันมีขาค่ะมันไปได้ทั่วค่ะคนน่ะ ใช่ไหมเราไปเข้าห้องน้ำบางทีเราหันไปแวบเดียวกลับมาหนูวิ่งพูดไปกลางถนนแล้ว ใช่ไหมล่ะ มันมีขาครับพ่อจะบอกแบบนั้นก็จะว่าแบบนั้นก็ไม่ได้ใช่ไหมบางคนบอก พอเห็นลูก เห็นบุคคลนั้นทำอะไรผิดก็แบบบางทีก็ไปโทษพ่อโทษแม่เขาอะไรเงี้ยแบบทำไมไม่ดูแลลูกเลยใช่ไหม บางทีพ่อแม่เขาก็ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยหรือ แค่เรายืนอยู่ตรงนี้นะสมัยลูกเรายังเล็กนะ ขวบกว่ายืนอยู่หน้าประตูเราก็ไม่คิดว่าเขาจะเปิดประตูแล้ววิ่งออกไปแล้วประตูมันล็อกไงเราก็ ใจหายคือแบบ คือประตูมันล็อกว่ะอัตโนมัติคือ อู้แล้ววิ่งไปกลางถนนดีนะไม่มีรถอะคือแบบ นั่นแหละ โอ้ย เห็นไหมดูแบบนั้น โอ้ เจ็บ โอ้ยนั่งผิดท่าตั้งกับขาสิ เจ็บ โอ้ยขอโทษครับผมถึงไหนแล้ว เห็นไหม ความที่ตัวเอง คิดว่าตัวเองฉลาดแต่ใช้ การฉลาดไปในทางที่ มันไม่เหมาะไม่ควรเนาะ มันก็เลยกลายเป็นกรรม ขอไปได้ไหมครับท่านอยากรู้ว่า ยุ่ง รักซ้อน ธาตุลม อินลม ลม ลม โอ้โห อ๋ออันนี้ธาตุน้ำ ธาตุน้ำก็ ลมอันนี้ก็ลม ลมพัดผ่าน เขาเรียกว่าอะไรนะ คือเปรียบเทียบประมาณว่า ความรักที่มันพัดผ่านมาแบบ แค่ชั่วขณะใช่ไหมวูบเดียวเงี้ย ใช่ไหม แต่สิ่งนี้ ก็คือ มันจะทำให้ ถ้าไม่มีสติใช่ไหม มันจะเกิดเป็นทุกสิ่งอย่างใช่ไหม ใช่ไหมคืออะไรก็แล้วแต่ต้องมีสติในขณะที่บางสิ่งอย่างเข้ามาแค่วูบหนึ่งก็เราเนี่ยปุ๊บใช่ปะ ให้เราตั้งสติ ตั้งรับกับสิ่งที่มันมาแบบกระทันหันนะเข้ามากระทันหันนะจึ้งเดียวอะไรเงี้ยใช่ไหม กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย คืออะ มีเมียอยู่แล้วมีผัวอยู่แล้วก็ไปเจอใครแบบด้วยบังเอิญแล้วแบบจึ้ง spark กันอะไรเงี้ยว่าไปทำอะไรที่มันผิดศีลแล้วก็ แล้วก็แอบแล้วก็ทำอะไรก็แบบสุดท้ายก็ มันไม่ใช่แค่รักสามเศร้าบ้านแตกแต่มันจะมี อย่างอื่นติดมาด้วยโรคเวรโรคกรรม เนี่ยที่มันจะได้มาด้วยอันนี้ก็เป็นตำแหน่งโรคเวรโรคกรรมก็คือย้ำนั่นแหละ ย้ำเหลือเกินว่าท่านเอ้ย ความสุข แต่กลายเป็นทุกข์ อันนี้ก็เป็นตำแหน่งกรรม โรคเวรโรคกรรม โชคลาภ ก็เป็น ไพ่เวรกรรมอีกค่ะ นี่คือนิทานเรื่องหนึ่งนะครับท่าน This is story, some story maybe can happen, already happen or not happen yet. โปรดพินิจพิจารณา นะครับท่านภาษาอังกฤษพูดยังไงไม่รู้โปรดพินิจพิจารณา please อะไรวะ ใครรู้มั่งอ่ะพินิจพิจารณาภาษาอังกฤษพูดอะไร Just try to control or think before what you got to doing. So don't be so rush ใช่ไหมอย่ารีบ โอเคก็สต็อปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวกลับมาดูตำแหน่งต่อไปนะครับผม ขออภัยขอขมานะครับกับการทำคลิปที่ มันขาดตอน เพราะว่า จะทำตาม กฎเกณฑ์เขาอะ เขาบอก2 นาทีอันนี้8 นาทีแล้วไปแล้ว